ตอนนี้รู้สึกว่าพินเชกินอกจากของโซระโซระยามิยามิแล้วเนี่ย เห็นว่าฮาโตะเขาเปิด mini pin snap แล้วด้วยฮะ ล่าสุด
มีเป็น mini pin snap อยู่
ใช้ใช้
ตัวกระดาษเหมือนจะเป็นแบบนี้เลยนะ
ไซไซส์นี้เลย ไซส์ฟูจิอินสแต็กมินิฮะ
แล้วพี่เพชรจะเอาไหมล่ะครับ
เก็บไว้เก็บไว้ double snap เถอะครับ
โอเค
ครับผม ยืนยันคำเดิม เมื่อรับรู้ พี่ประกาศลั่นวาจาไปแล้ว ถ้ารอบหน้าไปไม่ double ไม่เบิ้ล snap เมื่อแกล้งอะไรพี่ได้เลยฮะ
Highlight ส่งไปแล้วเมื่อเย็นเป็นหลักฐานได้เลยครับ ถ้าไม่เบิ้ลเมอแกล้งพี่ไปเมอแกล้งพี่ได้เลยได้เลยครับ
ออกสื่อแล้ว
แคปไว้นะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ฟังแคปไว้อัดไว้นะครับผม
ไม่ต้องห่วง
ถ้าผิดไปจากที่พูดก็ เมื่อ เต็มที่ได้เลยนะ เต็มที่เลย
จะท่อแอร์อะไรก็ <laughs> จะท่อแอร์ก็ได้นะ
จะท่อแอร์จะถาดคุกกี้ เอาเลยเมื่อ
ครับ
เต็มที่
ครับ
LODICAP Track Review Season สอง โดยนนท์ นิเทศไอดอลส์ และเพชร PJNinetySeven